สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ มาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่ทำให้เราเห็นว่า บางทีความจริงมันไม่ต้องการคำอธิบายมากมาย แค่ให้คนดูด้วยสายตาที่เป็นกลาง เขาก็จะเข้าใจเอง เรื่องมันเริ่มต้นจากข่าวที่สื่อญี่ปุ่นรายงานเกี่ยวกับความตึงเครียดชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา วันที่ แปด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ทางสื่อญี่ปุ่นออกข่าวว่า ทหารไทยเริ่มการโจมตีทางอากาศเข้าไปในกัมพูชา หลังจากที่ทหารไทยถูกโจมตี และมีผู้เสียชีวิตหนึ่งนาย บาดเจ็บ สี่ นาย แต่ฝ่ายกัมพูชาก็ออกมาปฏิเสธ บอกว่าไทยต่างหากที่เป็นฝ่ายโจมตีก่อน ตอนแรกฟังแล้วก็เหมือนข่าวสงครามทั่วไป ทั้งสองฝ่ายต่างก็บอกว่าตัวเองถูก แต่สิ่งที่ตามมาต่างหากที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจมากๆ นั่นคือกระแสคอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่น มีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งคอมเมนต์ว่า มีเรื่องทะเลาะกันอยู่หลายที่เลย หวังว่าจะไม่บานปลายเป็นเรื่องใหญ่นะ แล้วก็มีอีกคนที่เขียนว่า รู้สึกเศร้าใจจังเลย ทั่วโลกต่างก็มีสงครามกันไปหมด มีอีกคนบอกว่ายุติการทำสงครามเสียที ส่วนอีกคนก็บอกว่าอีกแล้วหรอ เลิกทำเสียทีเถิด สิ่งที่น่าสนใจคือมีชาวญี่ปุ่นหลายคนเริ่มตั้งคำถาม มีคนหนึ่งคอมเมนต์ว่าเลิกโกหกเสียทีเถอะฝ่ายกัมพูชา แสดงให้เห็นว่าชาวญี่ปุ่นหลายคนเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุด มีชาวญี่ปุ่นคอมเมนต์ว่า หลังกัมพูชามีจีนอยู่ด้วย ส่วนอีกคนก็บอกว่าถ้ากัมพูชาเสียเปรียบจีนจะเข้ามายุ่งหรอ แล้วก็มีอีกคนที่คอมเมนต์น่าสนใจมากว่า กัมพูชาที่สนิทกับจีนทำอะไรบ้าๆบอๆขึ้นมาหรอ หรือว่าจีนแอบอ้างเป็นกองทัพกัมพูชาแล้วมาโจมตีกันนะ น่าสงสัยจัง ที่สำคัญคือมีชาวญี่ปุ่นหลายคนเริ่มเห็นภาพความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับจีนชัดเจนขึ้น มีคนคอมเมนต์ว่าแบบนี้กัมพูชาก็จะกลายเป็นจีนไปเรื่อยๆ สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากๆ คือ มีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งคอมเมนต์ว่า จากการสำรวจของอเมริกา พบว่าในการสู้รบครั้งที่แล้ว ทหารไทยเสียชีวิต สิบห้า คน แต่ฝ่ายกัมพูชาเสียชีวิตถึงหมื่นกว่าคน ต่างกันมหาศาลเลย แล้วก็มีอีกคนที่บอกว่า ความแตกต่างระหว่างกำลังทหารของทั้งสองฝ่าย เทียบได้กับอิสราเอลกับฮามาส กัมพูชาไม่มีทางชนะไทยได้แน่นอน ที่ชัดเจนที่สุดคือ มีชาวญี่ปุ่นคอมเมนต์ว่า กัมพูชาที่มีจีนหนุนหลังระเบิดขึ้นมาหรอ ญี่ปุ่นควรสนับสนุนไทย ถือเป็นหนึ่งในคอมเมนต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด แล้วก็มีอีกคนที่บอกว่า ฉันขอเรียกร้องให้รัฐบาลญี่ปุ่น หยุดการสนับสนุนการกำจัดทุ่นระเบิดให้กัมพูชาทันที เพราะกัมพูชาไม่ได้กำจัดทุ่นระเบิด แต่กลับซื้อและนำไปวางใหม่ นี่ไม่ต่างอะไรกับการสนับสนุนทางการทหารให้กัมพูชาทางอ้อมเลย สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือ มีชาวญี่ปุ่นหลายคนแสดงความห่วงใยต่อประชาชนทั้งสองฝ่าย มีคนคอมเมนต์ว่า อย่าทำสงครามเลยนะ คนบริสุทธิ์ที่ไม่มีความผิดจะต้องตายเป็นจำนวนมาก เศร้ามากๆ และยังมีคนญี่ปุ่นที่พูดถึงด้านเศรษฐกิจด้วย บอกว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยว ถ้าทำแบบนี้นักท่องเที่ยวจะไม่มาแล้ว เศรษฐกิจจะพังทลายแน่ มีคนอีกคนที่คอมเมนต์สนุกๆว่า ถ้าสู้กันด้วยพละกำลังโดยไม่ใช้อาวุธ ไทยจะกลายเป็นมหาอำนาจทางทหารแน่นอน เพราะทุกคนเล่นมวยไทย ที่น่าสนใจคือ มีชาวญี่ปุ่นหลายคนเริ่มเห็นความเชื่อมโยงกับสถานการณ์ของญี่ปุ่นเองด้วย มีคนคอมเมนต์ว่า แม้เราไม่ได้มีการสู้รบจริง ๆ แต่เรื่องที่ญี่ปุ่นมีกับจีนในช่วงนี้ คงดูเหมือนกับเรื่องนี้ในสายตาของคนทั่วโลกนะ ส่วนคนหนึ่งก็ตลกดีนะ เขาคอมเมนต์ว่า ส่วนญี่ปุ่นกำลังสู้กับหมีอยู่เลย หมายถึงเรื่องหมีที่เข้ามาในเมืองนั่นเอง และยังมีคนที่กังวลเรื่องกลุ่มมิจฉาชีพด้วย มีคนคอมเมนต์ว่า พวกกลุ่มอาชญากรรมออนไลน์ที่มีฐานปฏิบัติการอยู่ในกัมพูชา ผู้นำพวกนั้นคงไม่สนหรอกนะ แต่กังวลคนที่ถูกหลอกและถูกขังอยู่ที่นั่นจังเลย สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นใจมากๆ คือ มีชาวญี่ปุ่นหลายคนแสดงความเห็นอกเห็นใจ และเข้าใจสถานการณ์จริง ๆ มีคนคอมเมนต์ว่า สถานการณ์ร้ายแรงมากจริง ๆ แต่หวังอย่างยิ่งว่าความเสียหายจะไม่ขยายตัวมากกว่านี้ การตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างใจเย็นๆ และการเจรจาทางการทูตเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ความมั่นคงของภูมิภาคและความปลอดภัยของพลเรือน ควรเป็นสิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึง หวังว่าความตึงเครียดจะคลี่คลาย และมุ่งสู่การแก้ไขอย่างสันติโดยเร็ว ที่น่าสนใจคือ มีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งพูดถึงเรื่องทรัมป์ด้วย บอกว่าข้อตกลงสันติภาพที่ทรัมป์เข้ามาไกล่เกลี่ย ตอนนี้กำลังจะล่มสลายไปแล้ว และอีกคนก็บอกว่า เฮ้ ทรัมป์จะทำยังไง แกเข้ามายุ่งแล้ว จัดการหน่อยสิ มีคนญี่ปุ่นอีกคนคอมเมนต์น่าสนใจว่า เอ๊ะ ข้อตกลงสันติภาพไม่ใช่เพิ่งทำกันไหม แสดงให้เห็นว่าหลายคนงงว่าทำไมถึงกลับมาตึงเครียดกันเร็วขนาดนี้ ส่วนอีกคนก็คอมเมนต์สนุกๆว่า ให้นายกรัฐมนตรีทั้งสองคนเล่นหมากรุกกันตัดสินกันเลยดีกว่า และที่สำคัญที่สุดคือ มีชาวญี่ปุ่นหลายคนเริ่มเห็นภาพความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับกัมพูชา มีคนคอมเมนต์ว่าศัตรูที่แท้จริงคือจีน ทำไมถึงไปทิ้งระเบิดกัมพูชาล่ะ อีกคนก็บอกว่าตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังคือจีนใช่ไหม และยังมีคนที่คอมเมนต์ว่าทำไมเทเลอาซาฮิไม่พูดถึงเรื่องจีนล่ะ หมายถึงสื่อญี่ปุ่นนั่นเอง
ที่น่าสนใจมาก ๆ คือมีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งคอมเมนต์ยาวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ว่า จริง ๆ แล้วไทยกับกัมพูชาอยู่ร่วมกันอย่างสันติมานับ สิบ ปีแล้ว แต่ทำไมพอช่วงนี้ที่ธุรกิจของจีนเจริญรุ่งเรืองในกัมพูชา สงครามถึงเกิดขึ้นทันที และล่าสุดกัมพูชาเริ่มอ้างสิทธิ์ในวัฒนธรรมและดินแดนอย่างเดียวกับที่จีนทำกับเกาหลีใต้และไต้หวัน ถ้าไม่มีตัวอย่างจากจีน คิดว่ากัมพูชาจะกล้าทำแบบนี้ได้เหรอ มีอีกคนที่คอมเมนต์น่าสนใจว่ากัมพูชาไม่ต่างอะไรกับจีนเลย โดยเฉพาะฟุนเซน เขาชัดเจนว่าเป็นคนโกหก แค่ call center ธรรมดา แล้วก็มีคนญี่ปุ่นอีกคนตอบกลับเขาด้วยคอมเมนต์ยาวๆว่า ฟุนเซนไม่เคยปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพเลยสักครั้ง เขาสั่งให้ทหารแอบไปวางทุ่นระเบิดต่อต้านบุคคลในฝ่ายไทยทำให้ทหารไทย แปด นายขาขาด และยิงทหารไทยที่กำลังทำการกำจัดทุ่นระเบิดอีกสองนาย แถมยังคอยยั่วยุตลอดเวลา ไทยส่งหนังสือประท้วงไปแล้วกว่า สองร้อย ฉบับ แต่เมื่อไม่นานมานี้ กัมพูชายิงจรวดที่ได้รับจากจีนเข้าไปในพื้นที่พลเรือน ทั้งโรงพยาบาล ร้านทำให้เกิดความเสียหายมหาศาล ประชาชนไทยต้องรีบอพยพ กองทัพกัมพูชาใช้อาคารคาสิโนติดชายแดนไทยเป็นฐานบัญชาการ เก็บสะสมอาวุธ ปืน ระเบิด จรวด โดรน ไว้โจมตีบ้านเรือนและทหารไทย ไทยจึงจำเป็นต้องโต้กลับเพื่อให้กัมพูชาหยุดและปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพ แต่กัมพูชาไม่ยอมหยุดกลับยิงเข้าไปในเขตพลเรือนหนักขึ้น แล้วหลังจากนั้นก็ออกสื่อพร้อมน้ำตาบอกว่ากัมพูชาต้องการสันติภาพ และเราถูกโจมตีฝ่ายเดียว โกหกต่อโลก และยังมีชาวญี่ปุ่นอีกคนที่แสดงความเห็นอกเห็นใจว่า ฉันรู้สึกเศร้าใจมากที่ทั่วโลกเกิดสงครามกันไปหมด สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากๆ คือชาวญี่ปุ่นหลายคนไม่ได้แค่เห็นใจไทย แต่พวกเขายังเริ่มเข้าใจบริบทที่ลึกซึ้งขึ้น มีคนคอมเมนต์ว่า ถ้าจะสู้รบกันจริงๆ กัมพูชาไม่มีอาวุธระยะไกล มีแค่อาวุธที่ยิงได้ไกล สามสิบ กิโลเมตร แถมยังไม่มีเครื่องบินขับไล่ ขณะที่ไทยมีเครื่องบินขับไล่ทันสมัยที่สามารถควบคุมน่านฟ้ากัมพูชาได้ง่ายๆ ไทยสามารถทำลายอาวุธของกัมพูชาได้ทุกเมื่อ เมืองต่างๆของไทยอย่างกรุงเทพ พัทยา ที่อยู่ห่างจากชายแดนกัมพูชา สามสิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร ก็ปลอดภัย ดังนั้นสถานการณ์ความปลอดภัยของไทยดีมากและปลอดภัย มีชาวญี่ปุ่นอีกคนที่คอมเมนต์น่าสนใจว่า เมื่อเทียบความสามารถของประชาชนไทยกับกัมพูชาคำตอบก็ชัดเจนแล้ว และที่น่าประทับใจมากๆ คือมีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งคอมเมนต์ว่า มีแต่เกาหลีใต้เท่านั้นที่เข้าใจว่าไทยเสียสละชีวิตทหารและพลเรือน เพื่อกำจัดอาชญากรและกลุ่มหลอกลวงในกัมพูชาด้วยตัวเอง ส่วนญี่ปุ่น ซึ่งคนไทยถือว่าเป็นเพื่อนที่ใกล้ชิดที่สุด กลับมองว่าไทยเป็นผู้รุกราน และสร้างความเห็นอกเห็นใจให้กัมพูชาในสื่อของพวกเขา แต่สิ่งที่น่าดีใจคือมีชาวญี่ปุ่นหลายคน เริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น และเริ่มเข้าใจว่าไทยไม่ใช่ผู้รุกราน มีชาวญี่ปุ่นอีกคนคอมเมนต์ว่า ข้อมูลมันยังไม่เพียงพอ ยากที่จะตัดสินใจ แต่ฉันคิดว่าฝ่ายที่โจมตีก่อน ลงมือก่อน คือฝ่ายที่ผิด ควรรอให้รู้ข้อเท็จจริงก่อน แล้วค่อยประณามฝ่ายที่ลงมือก่อน น่าจะมีจีนเป็นตัวการเบื้องหลังมากกว่า สิ่งสุดท้ายที่อยากเล่าคือมีชาวญี่ปุ่นหลายคนแสดงความห่วงใยต่อสันติภาพของโลก มีคนคอมเมนต์ยาวๆว่า คลื่นแห่งสงครามอย่าลุกลามไปไกลเลยนะ ลองจินตนาการดูสิ การโจมตีและท่าทีก้าวร้าวไม่มีทางทำให้อีกฝ่ายนิ่งนอนใจได้ แต่การเตรียมพร้อมและระมัดระวังก็จำเป็น ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ใครจะทำอะไรบ้าๆบอๆขึ้นมา แล้วตารางวันพรุ่งนี้ของเราหายไป ไม่มีไฟฟ้าไว้ดูอนิเมะและเล่นเกม ไม่มีนิ้วเหลือ คนในครอบครัวหายไปคนหนึ่ง เมืองที่เติบโตมาถูกเผาและเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็น ไม่มีขนมให้ซื้อ กาแฟก็ดื่มไม่ได้ ร้านซูชิและปิ้งย่างก็หมดไป แล้วรู้จากวิทยุว่าคนที่เรารักเป็นดาวแล้ว ผลงานของนักเขียนที่เรารักก็ไม่ได้เห็นต่อแล้ว เพื่อไม่ให้โลกกลายเป็นแบบนั้น เราต้องคิดอย่างต่อเนื่องว่าจะลงคะแนนให้ใคร ต้องการให้เขาทำอะไร และจะทำยังไงให้เรายังคงเชื่อมต่อกับโลก และสนุกกับเกม กีฬา อนิเมะเหมือนเดิมได้ การวิพากษ์วิจารณ์และการประณามมันมีอยู่แล้ว แต่เราต้องรักษาจุดยืนของเราไว้ พร้อมกับเปิดใจไว้เสมอ เหมือนที่เราทำกับสัตว์และเด็กๆ พวกเขากำลังกลัวอยู่ แต่เราต้องปกป้องความปลอดภัยของเราอย่างแน่วแน่ มันเป็นปัญหาใหญ่มากๆจริง ๆ เรื่องราวนี้ทำให้เราเห็นอะไรหลายอย่าง หนึ่งคือความจริงไม่จำเป็นต้องตะโกนดัง บางทีแค่ให้คนมองด้วยสายตาที่เป็นกลาง เขาก็จะเห็นเองว่าอะไรคือความจริง สอง คือ มิตรภาพระหว่างไทยกับญี่ปุ่นมันไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว มันสร้างมาจากความเคารพซึ่งกันและกัน จากความเข้าใจ จากการที่เราทั้งสองประเทศต่างก็รักสันติภาพ ต่างก็รบกติกา และต่างก็ไม่ชอบความอยุติธรรม สาม คือ ในยุคสมัยที่ข้อมูลข่าวสารแพร่กระจายไปทั่วโลก การที่ใครสักคนจากอีกซีกโลกหนึ่งเข้าใจเรา มันทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว และ สี่ คือ สันติภาพมันเปราะบางกว่าที่เราคิด แต่ความปรารถนาดีจากผู้คนทั่วโลกที่อยากให้โลกนี้สงบสุข มันทรงพลังกว่าที่เราคิดเสียอีก ขอบคุณที่รับฟังครับ และขอให้โลกนี้สงบสุข ขอให้ทุกคนได้อยู่อย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนญี่ปุ่น หรือคนกัมพูชา เราทุกคนต่างก็เป็นมนุษย์ ต่างก็มีครอบครัว มีความฝัน และต่างก็อยากมีชีวิตที่ดี สวัสดีครับ